ควรจะเริ่มมาแล้ว และที่นี่รู้จักได้ยังไงล่ะ
อ๋อ พอดี แม่ชีท่านหนึ่งที่วัดท่าหลวงนะคะให้หนูมา
อ๋อเคยมาแล้ว
อ๋อที่นี่เป็นครั้งแรกที่มา
อาหารอยู่ตรงนู้นนะกินข้าวกันลูกห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะ ข้างก็มีลูก ถ้าไม่พอฝั่งโน้นมีอีกนะ ไม่รู้ ทานอาหารกันมาหรือยังเลย ทานล่างก่อนไปทานอาหารก่อนได้เดี๋ยว9 โมงฟังเทศน์กัน ทานข้าวทานปลาก่อนได้ อิ่มท้องก่อน ที่นี่เป็นบ้าน อยู่กันแบบคนในบ้าน ในบ้าน มีอะไรก็กินกัน ทำตามสบาย นะ ไม่ได้มีกฎไม่ได้มีระเบียบอะไรมากนอกจากว่า เรามาเอาดีแล้วก็แค่สำรวมจิตใจเราเอาดีแค่นั้นแหละ นั้นก็ไม่มีอะไร สบาย แล้วที่โน่นใครแนะนำเจริญกรรมฐานกันเลย หนูเองเลย ดีดี แล้วศึกษามาแบบปฏิบัติในทางไหนล่ะ ที่คุ้นเคย
คือตอนแรกหนู คือไม่ทราบว่าทำไมถึงมาเริ่มมาหลวงพ่อแล้วก็ หนูต้องไปสอนหลวงตาวัชราชัยที่วัดเขาวง
อืม
ท่านก็ให้คำแนะนำ ว่าคืออะไรแล้วตอนหลังก็ค้นพบว่าเราคือครูมโน
อืม
ค่ะก็เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ หนักใจว่าในโรงเรียนทั้งต่างชาติและคนไทย สายมโนเยอะแยะไปหมดเลย ตกใจมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะศึกษาความรู้เพิ่มเติมว่าจะได้
อืม
ไม่พลาดพลั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดีดีสาธุ ดีช่วยกันเผยแพร่นะ วิชาพระศาสนานะ มโนยิทธิ ดี และเวลาฝึกกรรมฐานบูชาครูกันหรือเปล่าลูก เฮ้ยหนูเอ้ย
ค่ะ
ฮะ
คือถ้าวันไหนกระแสมโน หนูก็จะบอกให้เขาเตรียมทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กระแสเยอะหนักๆนะคะหลวงพ่อถ้าอ่อนๆก็อาจจะไม่ได้บอกเขา
เออ แล้ว ใช่ มโนยิทธิเป็นวิชา เฉพาะ คือเฉพาะต้องบูชาครูบาอาจารย์ ถึงจะทำได้ผล ได้ผลไม่อย่างที่เนี้ย แล้วก็บูชาดอกไม้สามสี อย่างเงี้ยลูก เวลาเราหนูตั้ง ที่โต๊ะหมู่บูชาพระนะหนูหาดอกไม้อย่างเงี้ยสามสีบูชาสักหน่อยนึง อย่างนั้น แต่งธูปเทียนแล้วก็ ถ้าเรามีเงินสักสลึงแล้วก็ทำใส่พานเอาไว้บูชาครูบาอาจารย์ นะ ทำให้การแนะนำในเรื่องของมโนมยิทธิเขาจะปฏิบัติได้ผลดีขึ้นมากเลย และเราเองผู้พูด เราก็จะพูดได้อย่าง เหมือนกับว่ามันหลั่งไหลในกระแสของครูบาอาจารย์มาสู่เราได้ง่าย เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แทน เครื่องสักการะที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่ โบราณโบราณสืบๆกันมา อย่างนี้นะ ก็ที่นี่มีช่วงหนึ่งช่วงตอนน้ำท่วมใหม่ๆ แล้วก็ ทำกรรมฐานกันทุกอาทิตย์ จนน้ำจางหายไปแล้ว ก็ไม่ได้ทำดอกไม้สามสีมาระยะหนึ่ง ก็บูชาดอกไม้ปกติ สีเดียว แต่มันแตกต่างกันมากเลยกับ คนที่ ในช่วงเวลาที่เราบูชาดอกไม้สีเดียวนะไอ้นี่เป็นประสบการณ์นะลูกนะ คนจะไม่ค่อยให้ความสนใจในพระกรรมฐานเท่าไหร่ แปลกดี แปลก สังเกตดูแต่เวลาเราบูชาครูบาอาจารย์ด้วยดอกไม้สามสีคนใจจดใจจดใจจดใจจ่อตั้งใจฟังแล้วก็อยากปฏิบัติ นะรู้ไหมเองเราไปดูสังเกตดู และดอกไม้เนี่ยมันจะเป็นนิมิตบอกว่าอารมณ์คนที่เข้ามาปฏิบัติเขาโปร่งหรือว่าเขาไม่โปร่ง ดอกไม้มันบอกได้ สีของดอกไม้ชนิดของดอกไม้มันจะบอกได้ว่า คนในเวลาเนี้ยกระแสเวลาเนี้ยจิตใจของเขาเนี่ย พร้อมไหมที่จะฟังกระแสธรรม อย่างเงี้ยลองดูนะ เราเป็นผู้ช่วยเหลือเขาก็ลองสังเกตดู ลำพังเราคนเดียวก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ถ้า มันมีคนหลายคนที่เขาต้องได้รับ ความเมตตาจากเราที่เราปรารถนาให้เขานะ เราก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นความละเอียด นะ ทำดูนะ เป็นนานาชาติทั้งสองโรงเรียนเลยหรือ เด็ก สูงสุดอยู่ สอนกันถึงชั้นไหน
ถึงม.6
ม.6 เอากันเอาไว้เลย
อนุบาล
โอเคเลย จะไปเรียนบ้างไหมล่ะโอเค อนุบาล ไปเข้าอนุบาลไหมล่ะ นานาชาติ ไปไหมอาจารย์ เดี๋ยวก็จะหาเป็นกะเหลี่ยงเลย ก็ดีใจนะยังมีคน เอาวิชาของพ่อไป ถ่ายทอดกันนะ
ถ่ายทอดอินเตอร์
ดีนะ แต่มันมีจุด ที่น่าสังเกตอยู่อีกเรื่องหนึ่งไว้หนูเอ้ย <coughs> คือ ของที่มีความ ละเอียดประณีต ที่จิตใจคนที่จะฟังแล้วรู้สึกว่า คล้อยคิดตามได้ แล้วก็ สามารถที่จะเข้าถึง ในคำพูดที่มีความละเอียดประณีตได้ดี คนเหล่านี้จริงๆภาษาเราแล้วจะเป็นภาษาของเขา มันพูดไม่ยาก แต่ว่าเวลาเขาฟังเราไปแล้วเนี่ยเขาจะคิดตามเราไม่ได้ ทั้งๆเราก็ไม่ได้พูดยาก อันนี้ นั่นมันอยู่ที่ผู้ที่ต้องฟังเราอ่ะเขาต้องมีความละเอียดของจิตใจเขา เป็นพื้นฐานรับ ความดีได้ อันนี้ จำเป็นมาก นะ เป็นมากเลยจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ มันไม่สำคัญเลย สำคัญว่า สิ่งที่เขาจะรับ ความเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย ถ้าเขามีความละเอียดของจิตเขาจะรับได้ดีเด็กเนี่ยอย่าไปประเมินเขาว่าจะฟังเรื่องทุกข์ไม่รู้เรื่องนะ เด็ก7 ขวบก็เป็นอรหันต์ได้นะลูก นั้นเราไม่ต้องแยกแยะว่าเอ้ยเด็กมันต้องฟังแค่นี้ ผู้ใหญ่ต้องฟังเรื่อง ทุกข์หนักๆแบบนี้ ไม่ต้องนะลูกเด็กก็ฟังเป็น เด็กก็รู้จักทุกข์เป็นเหมือนกันเพราะว่า ถ้าจิตเขามีความละเอียดเขาจะระลึกได้ในสภาพจิตที่มีสภาพจำมาแต่ในอดีต เขาก็เคยแก่มาก่อนเคยป่วยมาก่อนเคยตายมาก่อนเคยพลัดพรากมาก่อนเคยทุกข์ในเรื่องต่างๆมาก่อนเยอะอยู่แล้ว เพียงถ้าเขามาเกิดมาในร่างกายที่เป็นที่อาศัยมันยังตัวยังเล็กอยู่ ใช่ไหมลูก แต่จิตใจเขาไม่ได้เล็กน้อยไปด้วยหรอกนะ ถ้าเขานิ่งสักนิดนึงแล้วใจเขาพร้อมฟังเราได้ดีเขาจะฟังเรารู้เรื่อง7 ขวบเป็นอรหันต์น่ะ เป็นได้ลูก ได้ลูก นั้นไม่ต้องยั้งเรื่องการพิจารณาเลยสำหรับเด็ก แต่มีสิ่งเดียวคือว่าเขาพร้อมที่จะฟังเราไหม ใจเขาอะ เช่นว่าเขามีพรหมวิหารสี่ดีไหม เขามีจิต ไม่คิดประทุษร้ายอะไรเลยมีความเมตตาปราณีสงเคราะห์ทั้งคนและสัตว์ดีไหม เขามีความกตัญญูกตเวทีดีไหมเขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลที่ควรอ่อนน้อมดีไหม อย่างเงี้ยเวลาถ้าเขามีพื้นฐานในความละเอียดของใจได้ดีเนี่ยเราหยิบยื่นกระแสธรรมเข้าไปสรุป เขาก็จะคิดตามเราได้การแนะนำก็จะได้ผล อย่างนั้นลูก แต่ถ้าเราปั๊บจะเอาเขานั่งทำสมาธิแต่ตัวเขาไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยของเก่ามันจะไม่ฟื้นตัว ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ทำไมวิชามโนยิทธิหรือกรรมฐานจะต้องขึ้นต้นด้วยศีลพรหมจรรย์ ศีลห้าก็รับไม่ไหวแล้วนะลูกนะ ถ้าจะเอาให้ดีนะ การเข้าในธรรมะเรียกว่าเจริญพระกรรมฐานเนี่ยมันเป็นเรื่อง ของความสะอาดของใจที่ต้องไม่มีเรื่องของกามราคะหรือเรื่องปฏิฆะเข้ามากวนใจ จึงจะสามารถทรง พระกรรมฐานได้ ศีลห้าก็รับไม่พอ ความดีรับไม่พอถึงจะทำได้ผลที่จะได้ก็ไม่ถึง มันไม่ถึงผลที่ควรจะได้ เป็นอย่างนี้ลูก โมทนานะ นิพพานง่ายๆนะจ๊ะ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เวลา
ท่านยินดี
แล้วครูบาอาจารย์เวลาให้สมาทานพระกรรมฐานจึงจะให้เธอรับศีลแปดเนี่ย ถึงจะการรับศีลแปดได้เจตนา ชักชั่วเวลากรรมฐานก็พอลูก พอหลังจากนั้นก็ศีลห้าปกติ ได้แต่ถือว่าเวลางานของกรรมฐานเราจะต้อง รักษาจิตเป็นพรหมจรรย์ แล้วจึงจะเข้าถึงกรรมฐาน รู้นะ อ้าวเปลี่ยนเป็นโตมแล้วหรือ อะไร
เพื่อนๆเลย
เวลาสาธุ เลยเลยนะ อ้าวไม่ไปนิพพานเลย แรงเพิ่งตื่น เลยเลยเอ้ย บอกข้างหลังว่างไหมลูกว่างก็นั่งไปแล้วนะ นั่งจะลูก นั่ง ใคร เอาเบาะมาให้หนูมันนั่งไหนวะข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวสิไป เราเจ้าของบ้านเขามาเยือน นั่ง มันเหมือนกันนั่งเหมือนกัน เอาวางจากนั้นลูกมีแล้วเข้ามาแล้วเอาวาง แทน อย่างพระบวชรักษาแค่ศีลแปดยังไม่ไหวเลย ยังเอาความเป็นพระไม่อยู่เลย ศีลห้าไม่ต้องพูดกัน เสร็จเลยต่อให้ศีลห้าบริสุทธิ์ก็ทรงความเป็นสมณะไม่ได้ จิตใจจะไม่ถึง ทำอะไรก็ไม่ขึ้น จะทำสมาธิก็ไม่ขึ้น แปลกไหมล่ะ ปฏิบัติให้ฝึกทิฏฐุโกยานยังไงก็ไม่ได้ ศีล227ไม่บริสุทธิ์ไม่ได้ เอาแค่8ก็ไม่อยู่นะ อย่างนี้ลูก มันเป็นกฎของการปฏิบัติกรรมฐานว่า ฐานที่รองรับในความดีเราจะต้องเป็นที่ที่รับที่บริสุทธิ์เพียงพอ ถ้าเราจิตเราไม่บริสุทธิ์เพียงพอรับของดีไม่ได้หรอกลูก ถ้าพูดกันภาษาตรงไปตรงมาว่ามันเป็นกาลกินีต่อกัน ทำแล้วไม่ได้ผล คือเราไม่สะอาดแต่ไปรับของสะอาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะเข้าใจสิ่งที่มันสะอาดสะอ้านไม่ได้ ทำต่อให้ขยันนะ เราจะขยันมากปฏิบัติทำสมาธิมากเลยไม่เว้นแต่ละวัน แต่จิตใจของเราศีลมันไม่บริสุทธิ์ก็ไม่มีประโยชน์เลย อันนี้ลูก นั้นวิชามโนยิทธิ จำเป็นมากที่เวลาจะใช้ต้องทรงศีลพรหมจรรย์ จะให้ได้ผลดีนะ ต้องรักษาศีลพรหมจรรย์เฉพาะเวลาที่เราใช้ เวลาจะนั่งกรรมฐานช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วก็สมาทานศีลแปดซะ แล้วเราก็ฝึกมโนยิทธิเอา เวลาฝึกเด็กก็บอกเอ้ยตั้งใจนะเราจะไม่โกรธใครนะ มันก็จะบอกงั้น ถ้า มีความโกรธมีความไม่ชอบใจมีสิ่งนี้อยู่ในใจเขา รับกรรมฐานไม่ได้ นี่ข้อหนึ่งเลย แต่จิตกำลังหมกมุ่นอยากกินนู่นอยากเที่ยวนี่อยากเห็นนู่นอยากชมนี่ที่นี่ก็ไปไม่รอดอีก เราแนะนำเขาเราก็เสียแรงเราเปล่า ถ้าเขาจะเหมือนกับว่าเขาพอที่จะฝึกได้แต่เขาก็เอาไปไม่ได้ ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อสังเกตนะลุงนะ ข้อสังเกตไว้ว่าเท่าที่เคยผ่านมาด้วยตัวเองก็ดี เท่าที่เคยเห็นคนผ่านจากการปฏิบัติจากเราเนี่ยนับเป็นหลายๆพันๆเป็นหมื่นคนมาเนี่ย เราก็เห็นมาอย่างนี้ นะ นั้นในศีลสิกขาบทใดๆที่เหมาะกับการรับรองรับอะไรมันก็ต้องเลือกใช้เฉพาะเฉพาะไปลูก แต่เรื่องของกรรมฐานนี่ไม่ได้เลยถ้าไม่ทรงพรหมจรรย์นี่ จ้างให้ก็ไม่สามารถเอาไปได้ เอาไปไม่ได้ รับไปได้นะแต่เอาไปไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็วางแปะอยู่แถวๆนี้แล้วเขาไปกลับบ้านเฉยเลย <laughs> อยู่ในนี้โอ้ย รู้หมด รู้หมดเข้าใจหมด พอล้นพ้นประตูนี้หายหมด <laughs> หายหมดเลย คือหมด <laughs> ภาชนะรั่วหมด เนี่ยเวลาพระภิกษุสงฆ์เวลาเขาฝึกมโนยิทธิถ้า ศีล227ไม่เคลียร์นะ ไม่สะอาดพอนะ ฝึกไปก็ไม่ได้หรอกลูก นั่งหลับหูหลับตาไปอย่างนั้นนะ ปิดหมด ปิดหมด ก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ เป็นเรื่องเป็นจริงเป็นจังว่าเป็นของเหล่านี้มันจะต้องเสมอเหมือนซึ่งความดีซึ่งกันและกันแบบนี้ถึงจะเอาไปได้ ว่าของดีก็ต้อง คนก็ต้องดี ของถึงจะอยู่กับเราถูกไหมล่ะ ถ้าของถึงจะดีแต่เราเป็นคนไม่ดีของนั้นก็อยู่เราไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ร้อน เหมือนอย่างเงินเนี่ยถ้าเงินได้มาจากความทุจริตเนี่ยมันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกแต่มันร้อน มันไม่ช่วยประโยชน์เราแล้วถึงจะได้มาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ร้อน ไม่ได้ใช้มันได้ความสบายใจหรอกเล่าร้อน เหมือนกันลูก ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ของอะไรก็ตามมันจะต้องคู่กันไปของดีต้องคู่กับสิ่งที่ดี มันถึงจะได้ผล นั่นหลักอย่างหนึ่งนะเวลาเราแนะนำกรรมฐาน ต้องให้เขาส่งเรื่องของความดี ทำให้ใจของเขาอยู่ในตั้งอยู่ในศีลให้ได้ เป็นหลักก่อน แล้วเราค่อยแนะนำเขา ปฏิบัติในทางวิชา และคนเหล่านี้ได้ไปแล้วจะไม่ค่อยเสื่อม ไม่เสื่อม ในยามปกติก็รักษาศีลห้าไป แต่เวลาจะเริ่มใช้มโนยิธิปั๊บต้องตั้งใจรักษาพรหมจรรย์ทันที ใครเข้าห้องน้ำก่อนไหม เดี๋ยวฉันนั่งเทศแล้วมันชั่วโมงหนึ่งนะ ใครเข้าสุรักก่อนไป พระไปไหม วันนี้มีอะไรมาเจี๊ยบเปล่าวะ <laughs> ยินดีเลย เลยลูกนะ
ตั้งใจจะมาออกวัดฉลอง
อ๋อดีจ้ะยินดีนะ เองเอาไปแจกคนที่เขาร่วมปฏิบัติกับเองนั่นแหละ
ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เชือกสามปม อย่างนั้นนะ พุทธังอรหังธัมมังอรหังสังฆังอรหัง ให้กันผีได้ อย่าประมาทในผีเขานะ ผีชอบแกล้งมีเยอะ ชอบแกล้งชอบดลใจคนอื่นให้ว่าเราชอบทำให้เราวุ่นวายชอบทำให้จิตของเรากระสับกระส่าย นี่นะเขาเรียกผีชอบแกล้งมี
ช่วงหลังนี่หลวงพ่อจะสอนกระแสตลอดตลาดแต่ ก็คือสังเวย
นั่นแหละลูก ติดแล้วก็ติดเอาตัวไว้ อาจนาไว้กันไม่รู้จิตเราจะได้ไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวาย อาศัยบารมีพระ คุ้มครองกะโหลกกะลาเราไว้ก่อน <laughs> นะ มันจะได้ไม่กวนใจเรา เราอยู่ในโลกเนี่ยมันเลอะเทอะ มันมีแต่ของสกปรก มันไม่ได้สกปรกแค่ไอ้วัตถุธาตุเหล่านี้สกปรกนะ จะจิตใจของสัตว์มันก็สกปรก จิตใจของผีที่สกปรกก็มีเยอะคนก็สกปรก เนี่ยเราก็จะให้อยู่อย่างสบายเลยยาก ที่มันเราอยากสบายมันไม่สบายมันก็กวนใจเรา ได้อยู่ดีบางที่มันก็แกล้งเอา แกล้งให้เราวุ่นวาย อย่างนี้ก็มี นะเรียนทำงานสาธารณประโยชน์บางทีก็ต้อง อาราธนาบารมีพระคุ้มครองไว้ลูกนะ ท่องบารมี30ทัศได้ไหมล่ะ
ได้ เดี๋ยวกลับไปท่อง
เวลาเด็กๆเข้ามาประชุมรวมกันเจริญกรรมฐานเนี่ยหนูก็ไหว้พระอ้างบารมี30 ทัศของพระท่าน ขอคุ้มครอง ป้องกัน อาณาบริเวณ ไม่ให้มีสิ่งเข้ามาปะปนหรือว่ามาวุ่นวายกระแสใจของเด็กๆมันนะ เด็กก็จะเงียบ ไม่งั้นมันจะยุกยิกยุกยิกยุกยิกไอ้โน่นไอ้นี่อะไรไม่รู้ เนี่ย ถ้าเรามันไม่เต็มที่ ให้เต็มที่ในการที่เราสงเคราะห์เขานะเขาก็รับไม่ได้เต็มที่ที่ไปโกนเด็กคนนั้นไอ้เด็กคนนั้นกำลังตั้งใจดีเนี่ย เดี๋ยวก็เงี้ย ยุกยิกยุกยิกพาเพื่อนคุยแล้วก็ไม่รู้ไอ้คนกำลังนั่ง เด็กๆกันลูก เอาบารมีพระพุทธเจ้า30 ทัศนะลูก ภาวนาขอท่านนะ แล้วก็ คุมบริเวณที่เรา กำลังสงเคราะห์เด็กๆที่เด็กๆอยู่กันเนี่ยอย่าให้มีอะไรเข้ามา เอาได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้เลยเอง